หาดำไหมหาดำเออนั่นมันผ่านเครือกันนี่แม่นลงมา
ฮะ
โอ้ยเต็มเลย
นี่แก้มที่3นะครับพี่น้อง
เกือบจน
สวัสดีครับพี่น้อง คลิปนี้พาพี่พาน้องมาหาต่อคือเก่าครับคลิปนี้ อยู่ดงอยู่ป่านะครับ ตอนนี้เฮากับเปิดกล่องมาพอห้างต่อแล้วครับ ทีมงาน พอแล้ว เดี๋ยวพาไป เบิ่งไปชมครับ ว่า ห้างต่อจะเป็นยังไง ใช่ครับทีมงานครับ ใช่ครับ
นี่ครับ
อุ้ย ฮัลโหล เดี๋ยวเปลี่ยนกล่องซูมไปเบิ่งครับ ผลสูงๆมันครับ
อันใหม่ว่ายาวเดี๋ยวสิตัดไม้ไฟให้ครับ
เนี่ย
ตัดของหัวเนาะ
<laughs> โอ้ไงครับไง เดี๋ยวผมซูมไปเบิ่งครับ นี่ครับชมกันอีกมุมครับ
ไปบ่มีบอก
มาซูมไปเบิ่งครับ
ผ่านเครือกันผ่านเครือ
มาซูมให้พี่ให้น้องเบิ่งครับเบิ่งครับห้างไงปานใดครับ
หาดำไหมหาดำเออนั่นมันผ่านเครือกันนี่แม่นลงมา
ฮะ
แม่น
แม่น
ห้างบักใหญ่แม่นบ่เดี๋ยวนี้
ผี
แม่งอันนั้น
ผี ผี ผีเสือ
คันห้างบักใหญ่
เออ ก็ ใหญ่โตมโหฬารอยู่ครับ น่าจะซ้ำโอ่งแดงหน่อยพุ่นนะครับ
อ่ะแต้มแรก
พี่น้องก็สมมุติเบิ่งเอาครับว่ามันใหญ่ส่ำใด
สวยงาม ฟังที่หาทานนี่แหละครับความสวย
ประมาณ 4-5 ทานนี่แหละครับว่าซั่น
งาม
น้องเปียดว่า
ของธรรมศาสตร์
เขียนเปียดว่า
ท่านอยู่หันนั่นจะไปลามบาดนี้
สัมผัสผู้เพิ่นเห็นนะ เป็นไงครับ ย่างมาจังไดครับจังเห็น
ฟกฟก
ฟุก
ฟก
ซุ่มนั่นเด้ซุ่มหัวไปจังได๋
ย่างมาฟุกๆว่ะเย็นเห็น
มันยังมา
ย่างมาใส่ครับย่างมา
จังไหน ใส่โด
ทางพุ่น
โอ้ย่างมาแถวนี้
ทางพุ่น
นบินนำเมียนมาตั้งแต่กกแต่ไม่ตายพุ่น
โอ้ บ่
แม่ปองหันอ้ำคือมาทางผีรู้แท้เออ
โอ้ ว่างานเนี่ยปองนี่ โอ้
ปองทางพุ่น
วันดอดมาบ่โอ้
เออว่าคือมาบินลงมา
โอ้ดอดไปดอดมาเลย ห้างอยู่ไหนครูอยู่นี่
เนี่ย
โอ้เอา
ว่าสิแนมหาปอง
ครับเอามันมานะครับ
พอดีพอห้างต่อ
เจ้าคอยเอา ไม้เบิ่งอีกครับฐานมัน เอาคอยลุ้นคอยชมกันเบิ่งครับ
ต่อไปไอ้พุ่น
เมื่อต่อเพิ่นเดินมาอยู่ข้างกลาง
หามวันหามวัน หามวันหามคนมาจากป่าเลยเบิ่ง
จักมีฐานมันบ่มียังอยู่ซาเก่าอยู่เปิดออกแม่แต่พื้นบ่จัง
ยัก บ่เปิดเบิ่งยังเงี้ยได้ยัง
ฮับไหลกูฮุบนี่ ฮับไหลก็ฮุบเลย
ฮะ สามถาดมันบ่บ่ห้าหกไงนี่
นับจังได้แต่สามฐาน
โอ้ยไปนับยังทางผม
4-5 ถาดไปด้วย 5ถาดไปด้วยโอ้กันนะบ่จะถาดด้วยไม่ได้นับถาดมัน
กำลังใจ
มันโอบง่าใหม่อยู่
โอ้ยมันก็เตรียมอยู่
ไอ้มันงวยออกมา
พูดเหรอ
เตรียมแล้วเนาะถาดซอง
เออ มันก็บ่ขี้ได้ดอกเว้ย ตัวนักเติบอยู่ ห่วยๆ มันคือย่างอยู่
เอาเหนียวใส่ตัวไปใส่บ่ทันนะบ่ต้องเกลือดอก
นี่ครับผลงานห้างแรกเลยครับห้างแรก
สีมันน่ะ
ห้างแรกแหกมัน
นั่นนี่สอบหนึ่ง สี่โป้งให้กระรอก กระรอกกัน
<laughs> การวางแนวครับ การวางแนวของทีมงานก็ วางจากจุดเริ่มต้นครับม่วงยังแก่งหมดนะครับ วางเป็นจุดไปครับมาหา ปอง ซองมาครับ พอเราเริ่มต้นจากจุดนั้นแล้ว ถ้าเห็นแมวมันเขาคล้องได้เราก็วางคนมาครับ คอยนำมาเรื่อยๆ นำมาเบิ่งปองที่มัน โล่งๆ ก็วางจุดไปเรื่อยๆครับ ทีมงานเราก็วางจุดไปเรื่อยๆ เพื่อสิเป็นการหาง่ายครับ เพราะว่าดงนี่มันดงใหญ่แฮงครับ ป่าทึบนะดงใหญ่ ต้นไม้ก็สูงแน่ครับ บ่ค่อยมีปองแต่เห็น ปองเห็นขวางเราก็นำมาครับ นำมาเรื่อยๆครับ เดี๋ยวไปชมเมืองข้างในครับ ทีมงานว่าพอแล้วว่าซั่น ไป พามาชม ใช่ โอ้ ยังอยู่ยังไกลอยู่ว่าซั่น <laughs> เสี้ยนเลยเห็นอีกนี่
เส้นหิน
ย่านหินอีกเหรอ
มื้อนี้ทำแต้มดิ
มื้อนี้ทำแต้ม
นี่ผมอยู่ของเพิ่น
โอ้
แต่ว่าผมบ่มีกระจิตกระใจดอก
ควายเหลืองตอดตอด
นี่ครับพักมัน
อาคิดนำทางบ้านได้
นี่เอามาส่ง เลยหมาน
เลยวีหายว่าจัก
ห้องนี้ก็จะประมาณ3-4 ฐาน น่าจะโอเคอยู่ครับ ถือว่าพอแต่ห้างใหญ่ๆครับวันนี้
ไปเตะออกตีดาบเจ้าของ
มันๆครับ
ขึ้นมาก็อยากออกก็ได้เนาะ
ตอนคูบก็ไปคูบไปที่
คูบบ่ได้ดอกเฮาเป็นสายคูบเฮาสายหา
เออเอา
สายคูบเขามีอยู่แล้ว
สายวางแนวได้นี่ เพราะวางแนวเดียวก็ นำทางอย่างเดียวครับ
ทำงานเป็นทีมครับ
เออทำงานเป็นทีม
เฮาต้องกระจายกันออก
กระจายกันดอกคล้องที่มันไป นำไปเรื่อยๆครับ
โอ้มันมา
มันมานะครับ
ไม่
ลงมาแล้วเรียบร้อย
เต็มเต็มเต็มนะเต็มเต็ม
โปงเพิ่นบ่ได้โปงเพิ่นครับ โปงอยู่บ่
ปงปงปง
ตัวเรียกโปงได้บ่
วงอยู่
โอ้ย
วงไว้หัน
มันมาหัวห้างง่ายๆนี่หากินไม่ได้ ผมก็เริ่มมั่วมองเขาละ
จะขาดนี่3-4ถาดอีดี
โอ้งามงามงาม
แต้มสอง
ส่วนถาดหนึ่งอยู่ข้างใน
มันบ่แตกแนวนี่งาม ถ้ามันแตกไม่ดี
สวยงามเลยทีเดียวครับพี่น้อง ไปห้างต่อไปอันนี้เตรียมที่สอง
แมว
ทีมงานมาผัวห้างที่สามครับ โอ้ ยางมาไกลไร ผมยางไปเอาของมาให้เพิ่นอยู่ครับ ยังคือนางเฝ้าอยู่ว่ะ เยี่ยมกันเหรอ
ที่ใส่ห้างมัน
ฟังผม
ตายพ่อ
ถึงอยู่ปันนี้ก็พยายามรู้มันก็บ่อยาก
ง่ายบ่
บ่
จำทั้งสอง
ห้างกำลังงาม สามห้างสอง
บ่แม่นดอกตัว
พอองค์มังกร
บ่ทันเห็นอยู่
บ่แม่น บ่แม่นตัว
แม่งใหญ่เนาะ
เอาเติมน้ำตาลเนี่ย
คันว่าซ้ำห้างสอง
ไม่บัวเลยเว้ยเนาะ
ใส่อยู่ใส่
ฟังผม
พูนฟัง
ฮะ
พูดไปฟังผม
มันสิใหญ่แม่มันหยังน้อฟ้องกัน
ตามกัน
พอตัวคำมั่งสองพอบ่แม่นดอกผมว่า
สามห้างสอง
มันบ่แม่นห้างนี้
โอ้ โอ้ยบ่แม่นบ่แม่นดอก
บ่แม่นบ่แม่น
ตัวนี้ข้างหน่อยๆนึง
มันอยู่แถวนี้ละอีกนี่ มันเอาพวกใหม่ตัวนั้นล้อมปื้อปื้อ แตกมืดมืดต่อกลกันขึ้นมา
ห้างสามครับห้างสาม
อุ้ย
ชูเครือใหม่พอดีครับ
กำลังดีขึ้นไปนี่ได้ยิน
สวยๆงามๆครับจัดไปอีกแต้มที่สามครับพี่น้อง
ไม่น้ำหนักเลยผลที่เป็นบ่วงนี่ว่าที่บ่วง
ต้นพอกไงครับ ทีมงานกำลัง แต่งอยู่ สิขึ้นกงนี่ ก็บ่ไกลแห้งครับจากห้างมันประมาณนะครับ อ่ะ ลงมาเบิ่งฐานมันอีกครับ เบิ่งลูกมัน
นี่แล้วนี่แล้ว
โหทีมงานครับ โหนก้นขึ้นเลย
อะไรพ่อถึงไป
โอ้
นี่ละ
แก้วอีหลี
เอาเด้อ
บ่ลงเฮียงไง
บ่บ่ต้องแมนอยู่หรอกดูดลงเลย
น่าสิโดดเลย
ทีมงานคุณภาพอีหลีครับ
เอาเสียบกล่องเลยครับ
เสียความหัน
แตกอยู่บ่
บ่แตกได้ปานใดดอก
เรื่องหลงค้างขนาดไปฟัน แล่นฟัน
ป่ามันสินดอกในเวียงงาม
โอ้ยเต็มเลย
นี่แก้วที่สามเลยครับ
เกือบจนอันรุดออกพร้อมกันเลย มันลม
เอ้าบ่เป็นหยังดอก ลมมันก็งามอยู่น่าเห็นบ่ประกอบเขาคือเก่า
เฮ้ย
สวยๆครับ วันนี้ได้ไป3แต้มแล้วครับ
ป้าหนอนไม่เปลี่ยน
ทีมงานคุณภาพ
นี่
ทีมงานแจ้งว่า พบรังต่ออีกรังแล้วครับ ตอนนี้ก็ เดินครับ ตรงไหนครับ ไหนครับทีมงานครับ เสี้ยนได้พออีกนี่ ฮะ ว้า
กำลังงาม
เหมือนมันทายกูนี่วะ
โอ้ โห อยู่ข้างกกอันนี้
นี่ครับนี่
เดี๋ยว ยุ่งกัด
ข้าเครือใหม่
หาเกลือใหม่อยู่ ไปยากเฮียง
นี่ครับพี่น้องครับ นี่คือรังต่อครับ
เตรียมได้ดิ
เตรียมที่ครับพี่น้องข้อมือนี้ครับหลังจากกินข้าวแล้ว
แต้มที่สี่
กินข้าวกินน้ำพี่น้องเบื้องน้ำเนี่ยกับพ่อเนาะ
โอ้ ต่ำๆเลย
วิถีชีวิต
นี่ครับ เริ่มต่ำนี่ครับ ห่างนี่ สวยๆงามๆครับจัดไปครับ
ตรงนี้ตรงนี้
4 แต้ม
บ่อันนี้มันค่างานนี่ตัด
ผ่านไป
เสียเงินบ่ฮอดที่เสีย
ยืนดีๆทุกทีมันจอดกัน
เอาไว้
ในเวลาโกโฮมนะครับพี่น้อง
จบผลงานที่
ไปขึ้นรถ
โอ้น้ำ
ขึ้นรถขึ้นรถ
จบผลงานในเพียงเท่านี้
กระดาษคอ
จ บผลงานไปเพียงแค่นี้นะครับพี่น้อง
เนี่ยโอ้ยยังแก่อยู่ได้แก่ซ้ำ
แค่แล้วถ่ายเป็นภาพนิ่งให้เบิ่ง ลาไปก่อนครับคลิปนี้
บอกกันไหมวันพฤหัสครับ เดี๋ยวไปอีกไม้รับมีไม้รับให้เบิ่ง
บายบายครับ
คือ
สวัสดีครับ